ออกมาแล้วว่าคือส่ำนั้น เอาอัน อันนี้ แล่จังซี่แล้ว แล่แล้วแล้วเอาไปแช่น้ำเกลือก็ได้นี่
โอ้
อันน้ำเต็มกระมังนี่ใส่เกลือประมาณถ้าถ้าถ้วยซ้ำนี่ก็สิใส่ประมาณสองถ้วย มันจังดีแม่นใส่แล้วมันสิดิ้นขึ้นมามันสิแข็งมันสิเงื้องอืม บาดนี้ก็เฮาก็มาล้างอันนี้ออกล้างทีละโตทีละโตใช่ล้างทีละโต
ล้างออกข้าง
ล้างทีละโตแล้วแช่ประมาณอย่างน้อยๆคือสามชั่วโมง ล้างทีละโตเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮาสิมาล้างอันนี้อีกน้ำเปล่าอีกประมาณห้าหกน้ำน้ำเปล่านะเสร็จเรียบร้อยเอาใส่ตะกร้าให้มันสมัด ให้มันสะเล็ดน้ำแล้วเฮาก็เอาไปนอกน้ำแข็งอีกเทื่อนึงถ้าบ่นอกน้ำแข็งคือบ่แซ่บ
จ้ะ มันบ่แซ่บบ่สมัคร
มันบ่สมัด
มันบ่สมัคร
เฮาเวลาเฮาเอาไปตากนะ
โอ้
เออแล้วแล้วแล้วเฮาเฮาเอาไปแช่นอกน้ำแข็งซะก่อน
โอ้ยบ่เอารุ่นนี้ก็บ่ได้เลยล่ะบ้าน ท่านก็บ่ได้โพสต์รูปไปเศร้าเบิ่งล่ะ
มันบ่หลายดอก
ไหวบ่นี่รุ่นนี้บ่
แม่นเฮาคั่วแล้วเฮาเมื่อยแล้วมื้อนี้เฮาบ่มีปัญญาตากดอกมื้อนี้มันค่ำแล้ว เฮาก็คือได้ล้างใส่ น้ำแข็งไว้ใส่ตู้เย็นก็ได้คันเฮาเฮ็ดหน่อยนะใส่ตู้เย็นเฮาก็ได้ใส่ตู้เย็นธรรมดาให้มันสามารถ ตอนก็คือมา
มีดบ่เข้าว่ามันแหบบ่ได้
ไปขีดเขียง
เออเออเออ
ไป
มันมันมันมีกลางมัน
ไปเอา
เตรียมเตรียม
มันบ่
มีด
มัน
เข้า
อีโต้ปังตอน้ำเพิ่นไป พ่อเอาปังตอน่ะแม่ให้
เอามีดตั้ง
ปังตอดำไม่กับดำดำน่ะสองอันน่ะ
ไปหาแนวขีดอยู่
เอามีด
เอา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 อันหินมาขีดซะก่อน
หินก็มีอยู่หั่นน่ะ
เออเนื้อปลาเนื้อปลามันก็มูลแหละ
อยู่เฮือนนั่นเขาลวดเขาลวดสองสามบาททะเลไปตากเลยเด้
เน่าในเอาไว้เฮิงบ่ได้
เขาเล่เขาเล่เอาไหน
ต้องให้มันเหนียวส่ำใดบัดทีนี้อันคลุกเคล้าอยู่เนี่ย
ผู้ใดอยากได้บอกมาสิ
ใส่แล้ว มันเหนียวจน <laughs>
ป้าป้าอันอันป้า อันป้านี่มันเหนียวทำไดคุกเข้าทำไดมันจังพ่อจังตัก
อืม จั่งพอได้
ให้มันเหนียวเบิ่งกันนะ
อันนี้คันก้อนอันนี้
เอออันนี้น่าจะได้
เออเหนียวแหละแขนแหละ
นี่ถูกใจแต่ว่ามัน
ใส่เป็นจั่งใดลองหยิบขึ้นมาเบิ่งดูยามมันเหนียวมันรู้สึกจั่งใดนี่
มันเหนียวด้วยแหละ
นั่นแขนตัดตัดอยู่นั่น
อืม
เออ
ใส่ความรู้สึกบ่ความเหนียว
แม่นใส่ความรู้สึกในมือเท่านั้นล่ะ
ใช่
มันต้องรู้สึกจั่งใดบัดทีนี้
กำลังอันกำลังอันขันป้าอยู่หมู่อันตั้งวงก่อนเผาปฏิบ่เมาก่อนบ่
อืม
อัน
อืม
ถ้าขันแต่ป้าให้มันได้เหนียวได้รสชาติ
หลักสูตรนี่นะอย่าคิดหลายได้ซ้ำเครื่องจับคุณระเบิดภาคใต้คือใส่จิตใจวัดเอานะ
อืม
คิดว่า คิดว่าพอ
อันนั้นคือกันล่ะประคองเด็กน้อยๆคุณจับระเบิด คือเอาว่าบ่มีมันมีฮะมันมีอยู่นี่
แสดงว่าปลาเรานี่ออกมาจากจิตวิญญาณเดะเนี่ยมันเป็นลักษณะ ทางจิตวิญญาณแล้วเนี่ย
แม่น
อืมต้องจับความ
มันแค่ น้ำเกลือได้ก็คือโอเคล่ะ
เออ
ถ้าเขาแช่
แสดงว่าเคล็ดลับสำคัญอยู่ตรงแช่น้ำเกลือ
แม่น
กับนอกเย็นครับ
อืม กับนอกเย็น
กับนอกเย็นใช่
ถามว่านอกบ่ได้
เขาคั่วเรียบร้อยแช่น้ำเกลือเรียบร้อยเขาเอาขึ้นแล้ว
เราเราพอเราเตรียมปลาเสร็จเรียบร้อยมาแช่น้ำเกลือจักสามชั่วโมง
เขาคั่วไปน้ำแซ่ไปน้ำ
แช่ไปนำ
ค่ะใช่
อืม
อันดีบ่ดีน่ะอันปลาที่เขาเอามาน่ะ เขาก็เอาเกลือลงคือกันแต่ตรงที่เขาล้างแล้ว ปานนี้พอเขาคั่วแล้วเนาะเขาก็สิล้างน้ำซะก่อนตรงนี้ล้างตรงนี้ออกเขาก็มาแช่น้ำเกลือตรงนี้ คั่วปานใดก็ล้างตรงนี้แล้วก็มาแช่ตรงนี้อืมแต่ว่าตรงตรงที่เขามีปลามีเกล็ด เขาก็ควรแช่เพราะว่าปลามันสิบ่ได้เน่า เขาเฮ็ดหลาย
อืม
เออ มันสิเน่าก่อนมันสิชะลอตรงนั้น
อันป้าคันเฮาบ่อันบ่มีถังใส่น้ำแข็งเฮาใส่ช่องฟรีซเฮานี่ได้บ่
ใช่ ใส่ช่องฟรีซก็ได้
แต่ว่า
ก็ได้
ช่องฟรีซนั่นยามมันแข็งแล้วมันสิ มันสิแข็งไปเลยเนาะบ่คืออั่นถังน้ำแข็งเดะ
เขาก็ออกมาละลายค่ะมือเดียวบ่เป็นหยัง
อืม
ใส่แต่ช่องฟิตก็ได้เนาะ
อืม ใส่ช่องฟรีซเราเฮ็ดบ่หลายนั่นก็ช่องฟรีซ
เฮาอยาก ตากไว้นี่แหละเฮ้ย เฮาอยากตากไว้ไหม
เอาออกมาก็ปล่อยไว้คราวเดียว เออปล่อยไว้คราวเดียวมันก็ละลายแล้ว
จั่งซี้นี่ทรงคือสิได้แล้วเนาะมันคือเป็นเหนียวเหนียวแล้วนี่
ของอะไรพันเหนียวอยู่นะ
ได้ไปครับนี่พอได้บ่
น่าจะได้น่าจะได้
ทาน
ได้เลยล่ะซ้ำ
อันนี้อันนี้แหละอันนี้แหละแห้งเหนียวแหละเนี่ย
เออ
บอ
เหนียวทานน้ำแข็ง
มันพอตะหมดคันบ่ทันเข้า
อืมยังบ่ได้ นี่ต้องแบบนี้นี่
เอาถุงค่ะเอาเอาตัวนี้
เหลือใส่
บ่ผ่านได้เจ้า
ตัวนี้หกโลใส่เท่าไหร่ค่ะ
รับปูนจ้าหกโลก็สิได้เข้านี่ก็